พ่เนตอ่าังจะให้ลูกแกะส่งให้เบิ้งบาทนี่ตับจอก็เพื่นตีตับจออตามนตีตับจอตีเมาละพ่อนี้บาทนี่เมาเลยกับพ่อนั่นนิตี้ีาเบิลก่บ่้ด้รูวฮาตับจอแกโอ้เบิลตับจอแกแกออกใ้เบิ้องนิตีูตเด้อมอบ้องนตีอาตดอีกวันนึงตอีกวันนึงนิตีเออเดือดขาดเนาะแซ่บบ่อซสบอยู่บ่แซสบบ้านบำบัดแสบอยู่บ่อำบานฮะ โอ้เล่ไตั้มจอกสิมาตั้มมาเองเอาเบิร์ดมาน่าให้กุขอให้กุขอใบซอยูเนี้ยนะใบอีกเ่ยไ้มังยาี่ใบซสันให้มังยานี่มานตัวนั้นเงื่อนใบอันนั้นเงื่นใบซิจะห้กบไปอพ่อซ้ำแต่ใบ่องผ่านเนี่ยีีีนี่ซอเี้ยนี่พ่อเนี่ยเขาเบิรงแล้วเขาจะให้นี่เขาจะห้นี่นี่ดเอาไปหายแล้วเอาไหาเออ นิตี้่ากแฟนตี้่แล้วเจ้าสมบเต้นคคกันเต้นน่ตีอ่าเป็นหไปหาเดี๋ยนี้รับน่ตี้วยพ่อเนี่ยพ่อเนี่วยพ่อนี่ฟาฟาตัวบวมกาแมันอ๋อกับวพ่อนี่ที่ไปนี่จหาพ่อแล้วนี่ตีตาไมนพี่น้อมีท่าใม่ได้ทาใหม่ทั้งใดเลยครั แ่งในเบ้งนโอ้จะไปจักเข็นเนาะจเข็นสะบของเขาเนี่ยว้วพอิตแก้เบิร์ดหมอยว้อเขาก่อนไว้พอีจะมีเรือลูกเสือหมาปะสือม่าอีกเลยปยังเรียกมานะเยังเกหมาน่ะเกหน่งก็เดกสองอยนึงก็เลกไมู่ะไม่แก้โงไม่แล้